กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคน หวัดดีเบบกับ
D J Y K Remix.
ก็สวัสดีทุกคนนะคะนะคะนะคะโอ้ไม่เอาไม่เอาเปิดฉากไม่สนุกเลย โอเคก็สวัสดีทุกคนนะก็อยู่กับช่องไอ้ตาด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 านะทุกคนวันนี้ก็อยู่โต๊ะนี้ก็ไม่มีอะไรก็จะมากินกินนะทุกคนก็ได้สั่ง ไม่พูดเยอะก็เล่นเฟซใช่ไหมแล้วมันขึ้นร้านหนึ่งที่อยู่ขอนแก่นนะทุกคนเป็นแซลมอนเป็นเซตนะเป็นชุดก็เห็นเลยอยากกินเลยสั่งมาหนึ่งชิ้นแซลมอนดิบดิบดิบนะทุกคนเริ่มต้นที่สามร้อยเก้าสิบนี่แหละแต่เราสั่งมาเซตห้าร้อยเก้าสิบนะทุกคนจะได้ปลาหกร้อยกิโลกรัมแล้วก็มียำสาหร่ายหนึ่งปุกแล้วก็ซอสสองปุกแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยสองปุกแล้วก็ข้าวหน้าแซลมอนหนึ่งกล่องนะทุกคนทำบาปคนดูอีกแล้วทำบาปคนตัดต่อด้วยนะทำบาปคนตัดต่อด้วยนะเนี่ยทุกคนโอ้ยความเบิดซะบ่ได้กินซะ
แซลมอนอะไร
เพียเพียนะจะมาชิมก่อนนะแซลมอนว่ามันจะสดแค่ไหนนะทุกคน ชิ้นไม่เล็กนะทุกคนไม่กินเปล่าๆ อร่อย เดี๋ยวค่อยรีวิวดิอดใจไว้ก่อนเนี่ย เนี่ยอร่อยอร่อย สมราคา กินกับซอสแล้วก็วาซาบินะทุกคน อืม กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคน น้ำจิ้มเขาอร่อยอ่ะ มา สลัดเขาเรียกว่าสลัดสาหร่ายหรือยำสาหร่ายยำสาหร่ายค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ มาข้าวยำก็อร่อยเหมือนอยู่ร้านแหละแต่เขาไม่มีหน้าร้านนะร้านเนี้ยแบบว่าทักไปสั่งแล้วเขาก็จะมาส่งนะทุกคนไม่มีหน้าร้าน
อ่ะกินแบบนี้อร่อยมาก
ข้าวนะทุกคน อือหือ ข้าวคือดีเหมือนข้าวปั้น เหมือนข้าวปั้นที่เขา burn ไฟแซลมอนอ่ะที่เอาแซลมอนมาปาดแล้ว burn ไฟแล้วมีซอสนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
น้ำปลาต้ม
อร่อยมากทุกคนห้าร้อยเก้าสิบคุ้มอยู่นะ ว่าปลาเขาก็ดีอ่ะ
อันนี้คือตกตกมาแล้วก็มาแล่เลยใช่ไหม
อืม สดๆอ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคน เน้นๆ
อืมอร่อยข้าวอร่อย
ข้าวอร่อยใช่ไหม มันมีราคาไหนบ้างหรอ ก็จะเริ่มต้น สามร้อยเก้าสิบ อันนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบ หรือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่แหละ แล้วก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะทุกคน ก็จะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ มันขึ้นหน้าเฟซอะทุกคน ว่าตอนนั้น ค้นหาร้านแซลมอนเนาะ อืม แต่ถ้าเราไปกินอยู่ร้านอะตอนนี้ ยังไงล่ะ ก็เสี่ยงใช่ไหมล่ะโควิดตอนนี้ เลยสั่งมาดีกว่า
เราชอบกินกับซอส
อืม ดี
ฟิน
แต่ถ้าโควิดซาเราก็จะไปกินร้านร้านหนึ่งนะทุกคน จะไปถ่ายอยู่ร้านเลยให้ทุกคนน้ำลายแตกไปตามๆกันเลยทุกคน มันอร่อย ราคานี่จับต้องได้ เริ่มต้นนะทุกคน ร้าน บุฟเฟ่ไม่จำกัดเวลาเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ไม่รวมเครื่องดื่มนะทุกคน กินได้ทั้งตั้งแต่แซลมอนสดๆ มีทั้งแซลมอน ทูน่า ไข่หวาน ซูชิ แต่ละหน้ามีหลายหน้ามากนะทุกคน ทั้งยำสาหร่าย เริ่มต้น สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็กินได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยววันหลังพาไปกิน ไม่จำกัดเวลาด้วยทุกคน คิดดู ตัวกินไม่หมด แต่ตอนเนี้ยกินไม่อิ่ม
มันสั่งแยกได้ไหม
ใช่สั่งแยกก็ได้ สั่งชุดนี้แล้วขอข้าวเพิ่มอีก ว่าปลามันก็ได้เยอะนะ ได้โคตรเยอะเลย ถือน้ำลายได้นั่งเล่นอ่ะ แม่ ต่อไปจะไม่เห็นโต๊ะเนี่ยแล้วนะทุกคนว่าจะเปลี่ยนที่กินแบบใหม่แล้วไม่ไม่กินอยู่ห้องนี้เราไปจะไปกินอยู่ห้องอื่นสั่งโต๊ะมาจากต่างประเทศอะครับอืมประเทศจีนอะเนาะนั่นแหละก็รอของมาแล้วก็จัดห้องอันนี้มันอยู่ติดถนนเกิน มันได้ยินเสียงรถอือหืออร่อยปลาอร่อยนะแล้วแล้วดูชิ้น ชิ้นเขาไม่ได้บางเล็กๆนะทุกคน เห็นไหม ไม่ได้บางเล็กนะเนี่ย อือหือ ดูดี ดี ระวัง กินสองคนพอดี กินกับโค้กคือดีมากทุกคน มีความ สตรอเบอรี่ ขึ้นจมูก
ตรงนี้มันแบบ
นี่ ดูดิ ชิ้นใหญ่อยู่นะดูดิชิ้นใหญ่กว่าบางร้านอีกนะเนี่ย
ใหญ่
อืม ว้าวจะอิ่มแล้วทุกคน ไม่อิ่มได้ไงกินเอากินเอาใช่ไหมอ่ะ ต่อ อันนี้เธอกินคนเดียวเลยนะ ให้เธอหมดเลยอิ่มแล้วก็เริ่มแบ่งแบ่งปันนะทุกคน อุ้ย อุ้ย อุ้ยตัดออกเลยอยากอายตัดออก ตัดออกอย่าไอ้ กินโค้กร้านเลยเลย สรุปนะทุกคนก็ห้าร้อยเก้าสิบคุ้มไหมก็คุ้มนะทุกคนเนี่ยมันได้ อันเนี้ยเยอะจริง กินสองคนก็แทบจะไม่หมด ได้ข้าวอีก ได้ยำน้ำจิ้มสองปุก ซอสสองปุก แล้วก็วาซาบิอีกหนึ่งปุกนะ ก็อร่อยก็สดอ่ะ ก็คุ้มอ่ะห้าร้อยเก้าสิบบาท ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้ด้วย คลิปหน้าจะกินอะไรหรือจะทำอะไรก็รอชมนะทุกคน ถ้าอยากรู้ก็กดกระดิ่งไว้เนี่ยกดกระดิ่งไว้เผื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะทุกคน โอ้ยล่มก็ดันเอาดันเอาเว้ยบอกคำไหนก็ดันอยู่นั่นเลยมันเลยเยี่ยม เยี่ยม มันเลยจะเลอออกมานะทุกคนโอเคก็ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะทุกคน วันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายจะเอาคลิปนี้ลงตอนคืนแล้วแม่ง <laughs> ด่ากูอีกซะลงแต่ตอนกลางคืน ไป ปิดคลิป ปิดคลิป